สวัสดีค่ะ ตอนต่อไป ตอนที่ 5 เนาะเฉลยข้อสอบสสวท ปี 62 ครั้งที่แล้วนี่เฉลยไปถึงข้อ 43 วันนี้เรามาดูข้อที่ 44 กันเนาะ ข้อที่ 44 ข้อที่ 44 เขาถามบอกว่าพาราควอตเป็นสารกำจัดวัชพืช กำลังเป็นประเด็นนะเป็นข่าวเลยนะ พาราควอตจึงมีโอกาสปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมครูแนะนำนิดนึงนักเรียน ข้อสอบสสวทเนี่ยมันจะมีข่าวที่เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ ข้อมูลปัจจุบันนะข่าวปัจจุบันนะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันที่มันเกี่ยวกับในที่เราเรียนนะเขาจะดึงออกมาเป็นข้อสอบเนี่ยอย่างเรื่องพาราควอตเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาลเรื่อง จำกัดปริมาณการใช้อ่ะเขาก็เลยเนี่ยดึงมาใช้เห็นไหมเนี่ย ข้อ 44 เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย พาราควอตเป็นสารกำจัดวัชพืชซึ่งมีโอกาสปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมได้การตรวจวัดพาราควอตทำได้โดยเขาทำอย่างนี้ค่ะ ใช้สาร A และสารเรืองแสง B A และสารเรืองแสง B นะ หลักการก็คือเขาผสมสาร A กับสาร B สาร B อ่ะ นี่สาร A นี่สาร B ผสมสาร A กับสาร B สาร B ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะเข้าไปแทนที่ใน A ภายใน A ทำให้สาร B ไม่เรืองแสง คราวนี้เขาก็ได้แล้วนะได้สารที่ใช้ทดสอบและก็คือสาร B ที่ไปแทนที่สาร A นะ ขั้นตอนที่ 2 พาราควอตสามารถแทนที่สาร B ก็คือยาปราบศัตรูพืชพาราควอตเนี่ยเขาสามารถเข้าไปแทนที่สาร B ในนี้ จะทำให้สาร B หลุดออกมาแล้วเรืองแสงพอพาราควอตเข้าไปปั๊บ B ก็เลยหลุดออกมาเป็นตัวนี้ พร้อมกับเรืองแสง ได้อีกครั้ง เมื่อปริมาณพาราควอตเพิ่มขึ้นจะทำให้ปริมาณแสงที่ตรวจพบเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตรวจวัดพาราควอตเราก็เอาสาร A กับ B ที่เราผสมกันเนี่ย ไปตรวจวัดบริเวณที่มีพาราควอต ถ้าเกิดการเรืองแสงเยอะแสดงว่ามีพาราควอตเยอะใช่ไหมคะเนี่ยจากสิ่งที่เขาให้มา อันนี้เขาทดสอบนักเรียนในเรื่องของการ ทำความเข้าใจแล้วก็ตีความจากสิ่งที่จากความรู้ที่เขาให้มาใหม่ให้นักเรียนตีความเพื่อไปวิเคราะห์โจทย์ เป็นหนึ่งในกระบวนการวิทย์นะนักเรียน คำถามถามว่าถ้าสถานการณ์ต่อไปนี้เป็นจริง ข้อใดส่งผลดีต่อการตรวจวัดพาราควอตในน้ำผลดี ข้อ 1บอกว่าสาร B สามารถเข้าไปอยู่ในสาร A ได้ดีกว่า การที่พาราควอตเข้าไปอยู่ในสาร A อันนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับพาราควอต ข้อ 2บอกว่าพาราควอตสามารถทำปฏิกิริยากับสาร B แล้วได้สารใหม่ที่ไม่เรืองแสง อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อดี เพราะว่าเราอยากรู้ปริมาณพาราควอตการที่สาร B มันเรืองแสงออกมาได้เนี่ยก็คือดี อันนี้ก็คือถ้าไม่มีเรืองแสงก็ไม่ดี สามารถตรวจวัดการเรืองแสงได้แม้ในน้ำที่มีปริมาณพาราควอตน้อย อันนี้ข้อดีแหละ สาร B ไม่สามารถเรืองแสงได้ในน้ำ อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อดี ถ้าไปเราวัดพาราควอตในน้ำแล้วมันไม่เรืองแสงเราจะรู้ได้อย่างไรเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ 3 ข้อต่อไป ดูข้อที่ 45 ขั้นตอนการทำลูกปัดพลาสติกที่มีรูกลวงภายใน ลูกปัดพลาสติกลูกเนี้ย ลูกเนี้ยนะ ลูกเนี้ย ที่มีรูกลวงภายใน เป็นดังนี้ ขั้นตอนที่1เขาคือเขาผสมเม็ดพลาสติก คือก่อนที่จะไปเป็นลูกปัดพลาสติกตรงเนี้ย เขาต้องเอาพลาสติกมาจากไหน จากเม็ดพลาสติกตรงนี้ไง ในขั้นตอนที่1น่ะ กับตัวทำละลายระเหยง่าย นักเรียนเคยเล่นยางวงไหมอะ เอาไปใส่ในน้ำมันเบนซินน่ะ มันจะเกิดการขยายตัวแล้วบางทีก็ละลายไปเลย เนี่ย การละลายเนี่ย อันนี้คือหลักการของการละลายนะ การละลาย เขียนไว้เลยนะ การละลาย ก็คือเอาเม็ดพลาสติกไปใส่ในสารละลายเนี่ย แล้วมันก็ละลายจนเป็นของเหลวข้น ขั้นตอนนี้คือการละลายนะ การละลายสาร2ชนิดเข้าด้วยกัน ตัวทำละลายกับตัวถูกละลาย ที่ไม่ใช่น้ำนะ ขั้นตอนที่2 ผูกด้ายกับหินปูนทรงกลม หินปูนทรงกลม เอาด้ายผูกมา แล้วหย่อนลงในของเหลวจากขั้นตอนที่1 เนี่ย ของเหลวตัวนี้มันเหลวแล้ว เนี่ย เหลวแล้ว พอหย่อนลงไปปั๊บ ดึงก้อนหินปูนขึ้น พอเราหย่อนก้อนหินปูนลงไปนะ ของเหลวในขั้นตอนที่1มันจะมาเกาะ เนี่ย จะมาเกาะที่ก้อนหินปูนเนี่ยกลมๆเนี่ย เหมือนรูปนี้ ดึงก้อนหินปูนขึ้น ทิ้งไว้จนเห็นพลาสติกแข็งเกาะข้างนอก เกาะข้างนอก เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้พลาสติกเนี่ย หุ้มก้อนหินปูนไว้ แต่เราไม่ต้องการไอ้ก้อนหินปูน เราอยากได้วงกลมๆแบบนี้ เราต้องเอาหินปูนตรงนี้ออก ทำไงคะ ขั้นตอนที่4 หย่อนก้อนหินปูนจากขั้นตอนที่3 เนี่ย ลงในน้ำส้มสายชู นักเรียน ตรงเนี้ย หินปูนเป็นเบส พอหย่อนลงไปในน้ำส้มสายชูตรงนี้เป็นกรด เนี่ย น้ำส้มสายชูตรงนี้เป็นกรด เกิดอะไรขึ้นน่ะ หินปูนก็จะทำปฏิกิริยากับกรด กร่อนไป ผุไป กร่อน ถูกไหม หินปูนก็เกิดการกร่อน แล้วได้ก๊าซมาตัวหนึ่งคือก๊าซอะไรนะ คาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หมดเลย เห็นไหมเนี่ย ทิ้งไว้จนเหลือแต่พลาสติกที่เคลือบด้านนอก เธอก็จะได้เนี่ย ลูกปัดพลาสติกกลมๆ ตรงนี้ก็เป็นรอยได้ เห็นไหม เรียบร้อยละ นี่เป็นเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสาร ขั้นตอนที่ 1 คือการละลาย ขั้นตอนที่2เนี่ยจากของแข็งเหลวๆเป็นแข็งๆเนี่ยก็คือการ ระเหย ถูกไหม ส่วนขั้นตอนที่4นี่เป็นปฏิกิริยาเคมี เขาถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสารเช่นเดียวกับข้อใด ขั้นตอนที่ 1 การละลาย เธอดูซิขั้นไหนที่เป็นการละลาย ข้อ1เนี่ย ช้อยข้อ1บอกว่าการกลายเป็นของเหลวของไอศครีม อันนี้ไม่ใช่ละลาย นี่เป็นการเปลี่ยนสถานะ ไม่ใช่ละ การล้างผักด้วยน้ำเพื่อเอาสารกำจัดศัตรูพืชออก อันนี้ละลาย ใช่ ละลายสารพิษ สารตกค้างที่อยู่ในผัก อ่อนตัวของเนย อันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นการเปลี่ยนสถานะ ทำน้ำเชื่อมจากน้ำตาลและน้ำ อันนี้ละลาย ถูกต้อง ขั้นตอนที่3เป็นการระเหย ดูนะ เหลืออยู่2อัน คือข้อ2กับข้อ4 เป่าผมให้แห้ง ระเหยของไอน้ำ ใช่ หล่อเทียนพรรษา หล่อเทียนพรรษา หล่อเทียนพรรษานี่เกิดจากเอาก้อนเทียนน่ะใส่ลงในความร้อน อันนั้นเป็นการละลายค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ละ เหลือข้อเดียวละ อันสุดท้ายนี่ก็คือการทำปฏิกิริยาของหินปูนกับกรด ตรงกับข้อไหนพอดีเลย ข้อ2พอดีเลย เนี่ยหลักการง่ายๆในการทำโจทย์นะ วันนี้อัดคลิปกลางวันเสียงดังหน่อยเนาะ โอเคนะ ข้อ45เลยตอบข้อ2 ต่อไปข้อ46 การทำสเฟียร์คือการทำของเหลวคงรูปเป็นลักษณะคล้ายไข่ปลา สเฟียร์แปลว่าทรงกลม มีลักษณะดังรูปก็คือมีของเหลวมีแผ่นฟิล์มเคลือบข้างนอกเป็นสเฟียร์นะ วิธีการทำสเฟียร์จากน้ำหวานก็คือนำผงโซเดียมอัลจิเนตมาละลายในน้ำผงโซเดียมอัลจิเนต หยดสารละลายในขั้นที่1ลงในสารละลายแคลเซียม แคลเซียมก็จะไปจับตัวกับโซเดียมอัลจิเนตทำให้แข็งตัวเป็นฟิล์มบางๆ โยหุ้มหยดสารละลายในขั้นตอนที่1จากหยดสารละลายกลมๆ แคลเซียมอัลจิเนตไปหุ้ม เกิดเป็นสเฟียร์ แต่ถ้าของเหลว pH ต่ำมันจะไม่เกิดฟิล์ม เงื่อนไขของเขาก็คือมันมีเงื่อนไขว่า ถ้าของเหลวมีค่า pH ต่ำ จะไม่เกิดฟิล์ม ไม่เกิดฟิล์มนะ จากวิธีทำข้างต้นข้อใดไม่สามารถทำให้เกิดสเฟียร์ได้ ก็คือนี่ไง pH ต่ำ เธอก็ลองไปดูซิว่าอันไหนที่มันเป็น pH ต่ำเป็นกรด เนี่ยซอสถั่วเหลือง นมสด น้ำมะนาว โซเดียมอัลจิเนต ตอบข้อไหนคะ ข้อ2 โอเค เสียงรบกวนมันเยอะ เดี๋ยวครูอัดต่ออีกคลิปนึงนะคะ นักเรียนเอาแค่นี้ก่อนนะ โอเคนะ ข้อ 46 ตอบข้อ 2 นะ